อ่ะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ตรงนี้แล้ว ป๊าป๊าอธิบายให้หน่อยว่านี้คือตัวอะไร
อันนี้คือตัวปลาการ์ตูนมะเขือเทศ
แล้วก็
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าดอกไม้ทะเล ฐานสีม่วง
อ่ะแล้วตัวนี้ปลาการ์ตูนส้มขาว แล้วก็มีแบบสีดำด้วย โอ้ ไปตัวเลย
นี่ปลาการ์ตูนตัวนี้
โอ้ ปลาการ์ตูนโอ้โอเคไม่รู้
ปลาการ์ตูนส้มขาว
ส้มขาวส้มขาว
สวยไหมครับ สวยไหมครับ
สวยมากแต่ว่ามีสีดำด้วย
ไหนสีดำอยู่ไหน
นี่ไงตรงตรงลายอ่ะตรงลายเห็นไหมสีดำสีดำ
เหรอ